อ่าสวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ ผมก็ได้ทำการรื้อ ไอ้ตัว ตัวนี้มานะครับรื้อทำความสะอาดภายในนะครับ ใครที่ไม่เคยถอดนะ ผมแนะนำว่าถอดก็ดีเหมือนกันนะครับ ถอดออกมาแล้วก็ทำความสะอาดภายในสักหน่อยนะครับ ถ้าทุกคนเห็นนะครับเนี่ยนะข้างใน มีฝุ่นบานเลยครับ บางคนไม่ค่อยสนใจนะ วิธีการก็คือ ยังไงอ่ะ ผมก็เอาผ้านี่แหละมาเช็ดเช็ดเอานะครับ เช็ดพวกเนี้ยเพราะฝุ่นมันจะอยู่ในนี้นะครับ อยู่ในนี้อ่าอยู่ในนี้นะ เนี่ยเนี่ย ฝุ่นเยอะมากนะครับ ฝุ่นเยอะมาก ถ้าใครถ้าใครเคยลองถอดมาสักครั้งหนึ่งนะครับ มานั่งเช็ดนะครับ ฝุ่นจะเยอะ นะครับบางคนก็บอกไม่มีอะไรทำฮะ นั่งเช็ดเล่นไปนะครับ ตัวนี้ก็คือมันก็เป็นลูกยาง เดี๋ยวทีนี้ผมก็ยังไม่ผมผมไม่แน่ใจว่าไอ้สลักเกียร์นี่แม่งมันอยู่ทั้งข้างบนหรือข้างล่างนี่แหละ นะครับมันถอดมาบ้างนะ ผมอยากให้ถอดนะครับ ถอดบ้างอะไรบ้าง กุญแจไม่ได้ถอดนะนี่นี่กุญแจมันจะเปิดวิทยุฟังเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเปิดไม่ได้ครับ ถ้าถ่ายคลิปแล้วจะเปิดไม่ได้นะครับ ก็ วิธีการก็คือเนี่ยมันจะมีตรงนี้ครับ มันจะมีสลัก เนี่ยฮะเวลาคุณถอดมาก็จะมีสลักอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่หัวหัวเกียร์ของเรานะครับ หัวเกียร์ หัวเกียร์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ หัวเกียร์ก็เป็นลักษณะแบบนี้ เวลาเราใส่ นะก็ต้องดูทิศทางด้วยนะครับ แม่งบางคนอย่าใส่ผิดนะฮะนี่แย่ แย่หัวเกียร์ไปนะครับนี่นี่ หรือถ้าบางคนแบบนี้อยากรู้ว่าไอ้ใต้หัวเกียร์นี่เป็นยังไง ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ อ่าแบบนี้นะ อ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็ ใส่ลงไปนะครับ หรือบางคนยังไม่อยากใส่อยากเคลือบน้ำยาก็เคลือบก่อนก็ได้นะครับ นี่เวลาใส่ก็ต้องดูด้วยนะครับ หมุนหัวเกียร์ไปมันก็จะมี drop drop หัวเกียร์ลงกดลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็หมุนนี่เนี่ยมันมีเกลียวของมันอยู่นี่อันนี้หนักมากนะครับ โคตรหนักเลยจะบอกให้ นะ พยายามถอดนะครับ เมื่อกี้ก็จะถอดตัวนี้ไปแล้วรอบหนึ่งอันนี้ผมถอดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ถอดไปละ ไม่ถอดไม่ได้ครับ เพราะว่า ไอ้ข้างในเนี่ย ตอนแรกผมไล่สายไอ้กล้องหลังตัวนี้ นะครับ กล้องหลังตัวนี้ผมไล่ไล่ไล่ขึ้นฝั่งนี้ปุ๊บแล้วทีนี้ผมสอดสอดเข้านี่ เออทำไมเราไม่หักไปนี่เลยเนาะหักไปข้างบน หักไปตรงนี้แล้วหักขึ้นไปนะครับ หักขึ้นไปอย่างนี้นะมันก็จะดูอันนี้กว่า เพราะว่าตอนรอบแรกผมหักไปข้างล่างไง แล้วทีนี้มันก็ต้องมาเก็บเกยตัวนี้ แล้วมันก็ต้องรื้อทั้งหมด สามจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดสองจุดสามไล่ไปข้างหลังนะครับ ไล่ไปข้างหลังอยู่ฝั่งนู้นนะ อ่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายต่อนะ